ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม วันนี้กับผม MossM33 วันนี้อยู่ในเกม Pocket Ant นะผมก็เป็นแนวทำรังมด ใช่เดี๋ยวเราเข้าระบบก่อนเลย โอเคเบาเสียงหน่อยนะ ดีรับสู่PocketAnt นะผม ฉันคือด็อกเตอร์เซนี่ฉันจะสอนนายโอเคเรียกอะไรก่อนดีใช่ไหมโอเค เราใส่ไปฮะ นี่ชื่อโคตรเท่ไม่น่ามีใครตั้งด้วย โอเคเกิดมาแล้วไข่โอเค ยินดีต้อนรับนะ First Worker and โอเคเราเป็น มดตัวแรกใช่ไหมที่ทำงานตรงนี้เราต้องไปหาอาหาร โอเคต้องไป สร้างที่เก็บอาหารก่อนหรือเปล่าใช่ไหมไปที่ colony หรือเปล่า นี่ไงที่เก็บอาหารสร้าง15 วิ โอเคงั้นก็ ไปหาอาหารระหว่างที่มันกำลังสร้างอยู่ใช่ไหมเราก็ออกจากที่นี่ไป ที่การเดินรู้พอรู้อยู่ โอ้ย โอเคก็ในที่อย่างนี้นะต้องระวังด้วยเพราะว่ามันจะมีศัตรูนะ ดูที่ใบไม้สิใบไม้ใน minimap น่ะ โอเคคือไปหยิบมันมาเราก็จะได้แดก ได้กินมันโอเค อยู่ไหนนี่ไง catcher นี่ไงอ๋อเป็นการขนใบไม้กลับรังนะฮะ เข้ารังไปเลย เยี่ยมไปเลยจากนั้นก็เอาใบไม้ไปใส่ในนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคใส่ drop option เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนปิดเพลง Side effect ก็กูปิดหมดแล้วนี่เอ้า Pick up the delivery โอเค เสร็จแล้วก็ไปหา Queen Save and Exit โอเคปิดเพลงได้สักที เอาละ จากนั้นเราก็ต้องไปไหนนะ เราไปหาอาหารมาแล้วแล้วก็ไปหาราชินีใช่ไหม ราชินีบอกอยากได้เห็ดมี quest อ๋อ quest โอเครับไป มันเป็น quest ฟรีเราก็รับไว้ก่อน มันจะมีบอกจำนวนของมดที่เป็นศัตรูเราอยู่นะก็จะมี Red Ant 76 ตัวมดแดง ซอสอันนี้คือ Resource Target Update จับแล้วก็ไปทำงานต่อ ก็รู้สึกว่า เรานั้นเป็นมดตัวแรกใช่ไหมที่ราชินี ไข่ออกมา <laughs> เราเรียกว่าคลอดแล้วกัน ใช่ อ๋อนี่ไง ก็คือสมมุติว่าถ้าราชินีต้องการอะไรใช่ไหม เราต้องมาหยิบจากห้องนี้เพื่อเอาไปให้ เข้าใจแล้ว pick up ราชินีมันห้องนี้จะเปลี่ยนจากใบไม้เป็นเห็ดใช่ไหม แล้วราชินีก็จะเอาอาหาร ปึ๊บ เอาไป drop นี่แล้วเขาจะกิน หมุนรอบไปหนึ่งที จากนั้นก็ปล่อยไข่ออกมา ออกมาเป็นตัวขยะหนึ่งตัว ถ้าเราไปเดินไปกินจะเกิดอะไรขึ้น นี่ควักเลย ซูมได้ ซูมได้ โอเค ตอนนี้มีตัวเกิดขึ้นมาแล้ว เราสามารถสั่งให้มันทำอะไรก็ได้ อ๋อ โอเค ก็คือเรา นี่ บอกว่าสั่งให้มันไปเก็บอาหาร ทำนู่นทำนี่ก็ได้ โอเค to you worker and โอเค งั้นเราก็เอาเป็นให้มันไปเก็บอาหารแล้วกัน ตัวแรกไปเก็บอาหาร เยี่ยมเลย โอเค New resource โอเค เข้าใจ Get the first task from the quest menu เข้าใจ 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 เออ ช่างมันเถอะ โอเค เราไปหยิบเห็ดมา สแปมให้ราชินีต่อ เอาให้ราชินีตัวแตกไปเลย <laughs> โอเค เพราะว่าเราจะน่าจะให้เห็ดได้เรื่อยๆนะ ใช่ เราน่าจะให้ได้เรื่อยๆ เดี๋ยวตัวนี้จะให้เป็นตัวไปเก็บใบไม้เหมือนกัน เป็นทีมเก็บใบไม้ไป มี3ตัวแล้ว worker เป็นมดงานใช่ไหม <laughs> ไปเก็บใบไม้ เดี๋ยวเราจะเป็นคนให้อาหารราชินีเอง เพราะว่าเรานั้นขี้เกียจออกไป โอเค ก็ถ้าเราพวกมากใช่ไหมพวกเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม หลังๆอ่ะเราก็จะไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยเพราะว่าเรานั้นสามารถได้ สามารถแบบให้คนอื่นทำนู่นทำนี่ให้หมดเลยได้เว้ย แต่ยิงสั่งเดียวที่เราจะต้องทำก็คือไปสำรวจ map ไปขยายนู่นขยายนี่ colony มาอัปเกรดกันดีกว่า คูเปอร์เซต left storage chamber 30 นาทีต้องการ10เห็ดไม่เอา นี่คือ seed storage chamber queen chamber โอ้โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ทำ left storage ก่อนไหมต้องการใบไม้ โอเค เรามีตัวหนึ่งเพิ่มมา เราก็ให้เขาไป ให้อาหารราชินี ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว ใช่ไหมนี่มันก็จะเดินไปฮะ แล้วก็ไปหยิบอาหาร มาให้ราชินี ใช่ ทีนี้เราก็แค่แบบเดินสำรวจอย่างเดียว โอเค ก็สามารถสร้างได้แล้วนะ เยี่ยมไปเลยว่ะ เอาล่ะ พอเราสร้างอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องทำอะไรต่อ worker เปลี่ยนบางคน บางกลุ่ม เอาไปทำงานเก็บใบไม้ คนหนึ่งก็ยังทำงานให้ราชินีอาหารต่อไป ใบไม้นี่เหลือแค่224ส่วนที่สามารถเอาไปได้ เราต้องไปทำงานต่อ ใช่ เก็บพลังงานไปเรื่อยๆ โคโลนี่เตรียมตัว อัปเกรดได้ นี่ โอเค อัพสิ1 นาทีไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียว โอเค เพิ่มให้ทีมงาน อย่างละหนึ่ง เรียบร้อย โอเค โคโลนี่ที่เรากำลังสร้างเนี่ย มันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลย ใช่ไหม ถ้าตามแบบแผนแล้ว อยู่ด้านบนเหรอ อ๋อ ตรงนี้ โอเค อีกแป๊บเดียวฮะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว 4 3 2 1 0 เรียบร้อย สร้างเสร็จแล้วที่เก็บพืช ที่เก็บเมล็ดพันธุ์ ทีนี้เราก็สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อเอามา อัปเกรดราชินีเราได้แล้ว เยี่ยมไปเลยว่ะ เอาล่ะ เราจะเอาทีมงาน3คน ให้มาทำอันนี้แทน ทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด เยี่ยม นี่แหละ และนี่คือหน้าที่ของพวกแกไปเก็บเมล็ดพันธุ์มา เมล็ดพันธุ์คืออันไหน ฝั่งนี้ นี่จะเป็นทีมที่ค่อนข้างอันตรายมาก และจะตายง่ายมาก เพราะอยู่ข้างๆมดแดงเลยเฮีย โอ้โห ต้องแย่งกับมดแดงเอาแล้วเนี่ย เอ้ย แล้วเดี๋ยวผมต้องไปซอสก่อน จริงด้วย ไอ้พวกที่อยู่ตรงนั้นคือมันไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์อยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวผม วางตรงนี้ก่อน วางเมล็ดพันธุ์ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมไป นำทางให้พวกนั้น ว่าเมล็ดพันธุ์นั้นอยู่ตรงไหน ไม่งั้นมันก็หาไม่เจอกันแน่ๆ ใช่ มันจะวิ่งวนอยู่หน้าฐานเราโดยที่มันไม่รู้อะไรเลย เพราะว่า เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วผมยังไม่ได้ ระบุเลย เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห มดแดงแม่งเถื่อน มดแดงแดกกูไปแล้ว นี่คือมดตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมา ตัวเล็กกว่าเดิม <laughs> ตัวเล็กกว่าเดิม แต่เกิดมาพร้อมกับอำนาจสั่งการ เยี่ยมไปเลยว่ะ Quest รับ ครับ โอเค15อันใช่ไหม แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้แล้ว อัปเกรดราชินีเสร็จ น่าจะสุดยอดไปเลย ราชินีจะช่วยทำให้เรานั้นสามารถฟักไข่ได้เร็วขึ้นเลย Eat and lay egg all day long upgrade chamber to breed stronger soldier อ๋อ ก็คือ มันจะให้กำเนิด มด ใช่ ให้กำเนิดมดที่แข็งแกร่งขึ้น ใบไม้เยอะแล้วเอาไปทำเห็ดบ้างแล้วกัน ปึ๊บ drop เห็นไหมเราทำงานเป็นระบบมาก แต่แล้วเพราะนี่คือมดยังไงล่ะ drop ตรงนี้ เอาล่ะเตรียมตัวอัปเกรดได้ ราชินี15ปั๊บ อัปเกรด โอเค3นาที รอไป เราก็จะได้ ทหาร ได้มดทหารแล้ว พอเราได้มดทหารปุ๊บเราก็สามารถโจมตีพวกมันได้ ที่เก็บใบไม้ได้แล้ว เรียบร้อย อัปเกรดราชินีเสร็จแล้วนะ เราในที่สุดเราสามารถได้มดทหารได้เรียบร้อย เอามดทหารกันเลยไปที่อาร์มี่ แล้วก็15 บาท เพื่อตัวมันตัวหนึ่ง จัดไป มดทหาร ได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น โอเค disable quest ปึ๊บ โอเค มาตรงนี้ เห็นมดทหารไหม ไข่สีฟ้าเนี่ย Worker under attack Queen is hungry โอเค เรานั้นใบไม้เต็มใช่ไหมเราต้องระบายใบไม้ อัปเกรด โอเค You defeat the Tarantula โอเค เราต้องจัดการทารันทูล่านะ ด้วยทหาร6คน ยาก ยากมาก เดี๋ยวมา5คน 5คน เรียบร้อย 5คนครบแล้ว เอาละนะ เจ้ามดทั้งหลายที่เหลือ เอาอันนี้ออก แล้วก็มาหาอาหารราชินีคนหนึ่ง เก็บไป2 โอเค รวมกลุ่ม มดทหารของฉัน มดทหาร มานี่ ตีมัน ไปตีแมงมุมทารันทูล่าซะ แอทแทก ตีมัน อาหู อา ทิ้งกูงี้เลยเหรอ เอาใหม่ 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 มา ทุกคน อย่าทิ้งกูนะรอบนี้ โอเค เราต้องตีแมงมุม อย่าให้มันรู้ตัว มานี่ รวมกลุ่ม ตีมัน ตี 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 เอาให้มันตาย เอาให้มันตายไปเลยเพื่อนเอาให้มันตาย กองทัพของฉันเหลือ3 คน ไม่ ตีมันโอ้โหมันตีทีเดียวตายทีละตัว เฮียครึ่งเดียวเลือดครึ่งเดียว โอ้โห อีกกี่ตัวดีวะเนี่ย ทาน ไม่นะ ไม่นะมดฉันหายหมดเลย ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าแมงมุม อ่ะก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็ ขอตัวลาไปกับผมสวัสดีครับ